ก็มาดูพระเทกันนะครับ ก็มีพระทั้งหมดก็4วัดทีเดียวมาให้ชมให้ดูเนื้อนะครับ เพื่อ ทุกท่านจะได้รู้จักเนื้อที่แท้จริงของ พระ ดังๆครับ นี่ก็เป็น พระหลวง ปู่เอี่ยมนะครับ ซึ่งพระหลวงปู่เอี่ยมนั้น ทุกท่านนั้น จะเห็นว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้นมีตะเข็บนะครับ ตะเข็บแล้วก็จะให้ดูเนื้อที่แท้จริงเลยแต่นี้ก็เอามาให้ ดูลักนะครับดูลักก่อนนะครับ เข้ากล้องให้ดูเห็นไหมครับว่า สภาพลักนั้น จะย่นนะครับ ก็มีปิดทองนะครับ จะส่องให้ดูรอบองค์นะครับ เห็นไหมครับว่าตะเข็บนั้นจะเห็นชัดทีเดียวนะครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ก็ ส่องให้ดูตะเข็บเห็นไหมครับว่าตะเข็บ ก็ยังมีความมันเกิดขึ้นในองค์พระนะครับ นี่ก็ จะดีกับทุกท่านนะครับที่เล่นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ซึ่งหลวงปู่เอี่ยมนั้นบางท่านก็ศึกษามากมายแต่ยังไม่เคยได้ เห็นของแท้สักทีเดียววันนี้ก็เอาแบบแท้ๆมาให้ดูนะครับนี่ก็เป็นเนื้อที่แตกนะครับแตกนะครับเห็นไหมครับว่า แตกเข้าไปกับองค์พระ นะครับก็ทุกอย่างนั้นก็ต้องดูที่ความเก่านะครับดูเนื้อเสร็จก็ต้องดูที่ความเก่านะครับ ถ้าความเก่าทุกท่านดูออกนั้น จะรู้ทันทีว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเห็นไหมครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อทุกท่านจะจำพิมพ์ได้ ช่วงนี้จะแหลมคมนะครับเห็นไหมครับแหลมคมเห็นไหมครับลาดชันลงมาตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นองค์แรกนะครับที่เอามาประกอบให้ดู แล้วก็มาดูเนื้อเลยนะครับนี่ก็ ถ้าองค์นี้จะไม่เห็นสภาพเนื้อให้เห็นนะครับแต่องค์นี้ก็จะเห็นเนื้อนะครับ พอทุกท่านเห็นเนื้อเสร็จทุกท่านนั้นจะพิจารณาได้ว่าเนื้อหลวงปู่เอี่ยม เป็นอย่างนี้นะครับนี่สภาพเนื้อที่แท้จริงนะครับที่ท่านเห็น นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ที่องค์แรกให้ดูนั้นเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี้สภาพของเนื้อที่แท้จริงที่เอาลงมาให้ดูนะครับหลวงปู่เอี่ยม นี่ก็จะชมพระปิดตาที่เนื้อหาจะลึกนะครับพระปิดตาเนื้อหาจะลึก ดูนะครับขัดสมาธิเห็นไหมครับ จะมีความคม ความชัดเจนของเนื้อหาของพระทีเดียวนะครับ ที่เป็นพิมพ์ใหญ่ที่ก็พิมพ์เล็กที่ยกมาให้ดูนั้นคือเอามาเปรียบเทียบให้เห็นเนื้อที่แท้จริงนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะยกองค์กี้มาให้ดูอีกนะครับนะครับ ครับมีตะเข็บครับมีตะเข็บรอบด้านเลยนะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเอาพระ ให้ทุกท่านนั้นได้ดูเนื้อชัดเจนเพราะว่าพระองค์นี้นั้นผ่านการสภาพใช้งาน ครับ ครับ ดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับว่าเนื้อมวลสาร นะครับจะเห็นว่าชัดเจนเห็นไหมครับ เหมือนเกสรดอกไม้ครับเห็นไหมครับ ชัด นะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะคมนะครับ ความสดใสของพระนั้นจะเห็นเลยนะครับ นี่ก็ปิดทองทองเก่า หลวงปู่เอี่ยมที่ก็เอามาให้ดูนั้นก็ทองเก่าทองก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับองค์นี้ทีเดียว นี่ก็ เป็นพระที่ หายากเช่นเดียวกันพระปิดตาองค์นี้นะครับ นะครับ นะครับ ส่องให้ดูนะครับ นี่ก็เป็น หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับนี่ก็ให้ดูนั้นเป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนี่ก็เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เนื้อหานั่นก็ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับที่ให้ดูเนื้ออย่างนี้ อยากให้ทุกท่านนั้นเข้าใจในเนื้อหาของพระปิดตานะครับ แล้วก็ดูลักเก่านะครับทองเก่าเอามาเปรียบเทียบ นะครับนี่ก็ จบไปแล้วนะครับสององค์นะครับนี่ก็ เป็นพระที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับพระองค์นี้จะหายากอย่างมากนะครับ นี่ก็เป็นม้าออกศึกนะครับม้าออกศึกนะครับเห็นไหมครับม้าออกศึกนี้จะสวยงามชัดเจนนะครับ ก็เป็น หลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ว นะครับ ปากคลองทะเลนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรก นะครับรุ่นแรก ทีนี้ก็มาดูเนื้อหลวงพ่อแก้วกันนะครับเพื่อทุกท่านนั้นจะได้รู้จักเนื้อหลวงพ่อแก้วเห็นไหมครับ หลวงปู่เอี่ยมกับหลวงปู่แก้วนั้น เนื้อจะเป็นอันเดียวกันนะครับเนื้อจะเป็นอันเดียวกัน เห็นไหมครับชัดนะครับ นะครับชัดไหม นะครับ นี่ก็เอามาให้ดูเนื้อหาของพระจริงๆเพื่อทุกท่านนั้นถ้าจะเล่นพระติดตานั้น ก็ต้องดูเนื้อหาที่แท้จริงนะครับ นะครับ ครับ หลวงปู่แก้วนะครับ ปากคลองทะเลนะครับเห็นไหมครับเนื้อหานี้ชัดเจนนะครับ ครับ ดู ครับ ใต้ฐานเห็นไหมครับ ส่องเข้าไปแล้วก็จะเห็นหลายมิติหลายเนื้อนะครับ พี่ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดู แล้วนะครับว่าทั้งหมดนี้ผมหยิบมาให้ดูนั้น ก็เนื้อนั้นจะคมเนื้อนั้นจะแน่น แน่นไม่พอมันอีกต่างหากนะครับเนื้อหาของพระองค์นี้แล้วก็มาพิจารณาได้นะครับว่า พระแต่ละอย่างที่เอามาให้ดูนั้นทำไมผมถึงว่าเนื้อหานั้นคมชัดนะครับ ความมันความเงาของพระ เวลาเขาปิดทองนะครับเห็นไหมครับทองนั้นซึมเข้าไปกับเนื้อของพระจริงๆนะครับเห็นไหมครับองค์นี้ ครับหลวงพ่อแก้ว ที่ก็ให้ดู วัดหนังเสร็จแล้วก็มาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเสร็จ ทีนี้ผมก็จะเอาพระปิดตาองค์เล็กมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ซึ่งบางท่านนั้นยังไม่รู้จักชื่อพระนะครับ นี่ก็เป็น หลวงปู่จีนนะครับเห็นไหมครับว่าหลวงปู่จีนนั้น จะ ย่นนะครับเห็นไหมครับลักเก่าย่นสวยงามทีเดียวองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ เนื้อนี้ถึงเลยนะครับเนื้อถึงแล้วก็ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับหลวงปู่จีนองค์นี้ นะครับ บางท่านก็ยังไม่รู้จักเนื้อที่แท้จริงนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ครับ ดูเนื้อนะครับแล้วดูลัก แล้วดูทองนะครับความเก่านั้นให้สังเกต ดูนะครับพิจารณาดูที่เนื้อนะครับ ทุกท่านนั้น จะได้ เห็นเนื้อที่แท้จริงของหลวงปู่จีนแล้วทุกท่านนั้นจะรู้นะครับนี่ก็ เป็นพระที่พิมพ์สวย นะครับเป็นพระที่พิมพ์สวยอย่างมากเลยนะครับ กี้ก็ลืมบอกพิมพ์นะครับนี่ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นพระหลวงปู่จีนนะครับ พิมพ์กระบอกเม็ดเล็กนะครับเห็นไหมครับว่า จะ สวยจะงามนะครับ ทองนี่ก็เหมือนกับองค์เลขผมเอาให้ดูเลยนะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังวัดสะพานสูงนะครับซึ่งเอามาให้ดูนั้นมาเปรียบเทียบทองด้วยแล้วก็เนื้อหาของพระที่แท้จริงด้วยนะครับแล้วก็หลวงพ่อแก้ววัดปากคลองทะเลนะครับ